สวัสดีครับ มาต่อด้วยตลาดช่องเม็กครับ เดินตลาดช่องเม็ก ครับ ก็ซื้อที่ละอยากได้ก็ซื้อ อู้อึ่งไข่อยู่
โล280 บาทจ้า
ซื้อไปฝากเขาเจ้านะ เอาจะถุง
ไข่มดแดงก็ด่าเด้อไข่มดแดงเอาผักหวานบ่ จ้า
อุ้ยกินนู่น
80 บาทจ้าไข่มดแดง
อยู่ได้จักมื้อนี่
กินนู่นบ่คะอยู่ได้หลายมื้ออยู่จ้า
ครับ ถุงละเท่าใดล่ะครับ
ถุงละ100ก็มีจ้าถุงละ80ก็มีจ้า
กระเจียวก็มีนะน้องเด้อ
งามเจ๊เดี๋ยวมึง
อันดอกกระเจียวผักหวาน
ผักหวานนี่ก็80 บาท
ผักหวานจ้าเฮ็ดบดก่อน
เลือกเอาจ้ะ
นี่ไงอยากได้อยู่ดิ มันตายบ่วะ
ตายง่ายได้ลูก เอาบ่ ตายไปง่าย
อยู่ได้ฮอดวันอาทิตย์อยู่บ่ครับ
ก็ฮอดแล้วเนาะ อยู่ได้สองสามคืน เป็นอาทิตย์
เออ
เอาไหม
อึ่งครับ ถุงละโล
เอาอีกบ่
เอาซ้ำนี่ล่ะ
ห้องมือห้องไว้
โอ้ เป็ดมา เขาเจ้ากำลังลกขนเป็ด
ผู้เฒ่าอยู่ไสบอกให้รถขึ้นไปหุ่น
บ่ฮู้แม่บ้านผมมันย่างหาหยัง อยากได้หยังนะ ย่างเลาะอยู่
กินผักไข่แล้วพี่บอก
กับปูนาเด้อเด้อ ผักหวานกับปูนา
กินนู่นครับ
จ้ะ มีอึ่งหวายกับอึ่งเผา เอาอึ่งตัวไหนจ๊ะ
อึ่งหยัง อึ่งยาง
อึ่งเผาจ้ะ ไปเลยนี่
โลเท่าไหร่
โลละ 300 จ้ะ
มันไข่บ่
จ้ะ รวมกัน
เออ เขาซื้ออันนั้นอึ่งยาง
ตัวเล็ก อึ่งหวายจ้ะ เอาบ่จ๊ะ ไปโลบ่ ฝนตกเมื่อคืนนี่จ้ะ แต่ว่าฝนบ่ได้ตกทั่วนะ
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำยัง
น้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่า อันนี้ใส่น้ำแข็งได้ปะ ใส่น้ำแข็ง 20 เอาใส่น้ำแข็งอันนี้ แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
แวะซื้อน้ำเปล่า ว้า แซ่บบ่ เที่ยวตลาดช่องเม็กครับ
โอ้ แล้วป่วยเห็นไหมล่ะ
มาฮอด เอาไปเดี๋ยวบ่แม่เฮ้ย